สวัสดีค่ะ ในค่ำคืนนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้วันศุกร์ที่ 26 นะคะ เดือนกรกฎาคม พศ 2567 หมอมินจะมา random เขาคนนั้น คนที่อยู่ในใจ คนที่ห่างไป ห่างไปเพราะเรื่องอะไร ให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ เขาคิดถึงคุณไหมตรงนี้นะคะ ดวง random นี้นะคะ หมอก็พูดตลอดเลย เหมือนทั่วๆไปที่ครูบาอาจารย์แต่ละท่านที่ท่าน random นะคะ ดูได้ทุกเพศ ดูได้ทุกราศี ไม่ว่าคุณจะดูแบบไทยแบบตะวันตกนะคะ เป็นเพศไหนดูได้หมด ถ้าตรงนี้มันใช่ก็คือคุณ แต่ถ้าไม่ใช่ก็ต้องเลื่อนผ่านข้ามไปนะคะทุกคน เพราะว่าดวง random เนาะ มาเช็คพลังงานกันวันนี้ใครจะวิ่งเข้ามานะคะ เหมือนเดิมนะคะ หมออยากให้คุณทำสมาธิ ทำจิตให้สงบ นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นึกถึงครูบาอาจารย์คุณ และนึกถึงคนคนนั้นนะคะ หมอมินขอเช็คพลังงานคุณก่อนนะว่าวันนี้คุณเป็นอย่างไรนะคะ ทุกคน ค่ำคืนนี้คุณเป็นอย่างไรก่อนเนาะ นะคะ The High Priestess นะคะ อันนี้เสาดำเสาขาวที่จริงหมอพูดเลยว่าคุณเป็นคนมีเซนส์นะ มีญาณอย่างรู้ ชอบปฏิบัติธรรม ชอบไหว้พระสวดมนต์ ช่วงนี้คุณอยากจะบวชชีพราหมณ์ หรือ นั่งสมาธิ นะคะหมอว่าครูบาอาจารย์คุณอาจจะมาตามให้คุณปฏิบัติธรรมแล้วก็ได้ นะคุณเป็นคนที่มีญาณอย่างรู้ เป็นคนลึกลับ ไม่ค่อยอยากจะบอกอะไรใครนะคะ ตรงนี้ The High Priestess เนี่ยนะคะ ไพ่ตรงนี้นะเป็นคนที่มีจิตสัมผัสด้วยนะคะทุกคนเนาะ มาดูใบต่อมา เรามีเสน่ห์ด้วยนะใบนี้ นะคะ The Death พิจิกลัคนาพิจิก หมอมินว่า คุณจบ การจบบางครั้งมัน บางท่านไม่ได้บอกว่าฉันเลิกกับเธอก็ได้ ฉันเลิกกับคุณก็ได้นะคะ เป็นการห่างกันเหมือนเป็นนัยยะว่าเลิกหรือเปล่า The Death เนี่ยหมอจะตีไปนะคะว่าคุณอาจจะจบสิ้นกับใครมาแล้วก็ได้นะตรงนี้หรือห่างอะไรจากใครมา อาจจะเป็นเพราะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือเขาดึงใครเข้ามาได้ด้วย นะคะไพ่ใบนี้ยกกับใบนี้นะ มาดูใบต่อมาค่ะทุกคน หนึ่งถ้วยค่ะ แน่นอนล่ะค่ะ ทุกคนอยากได้โอกาสดีๆ อยากมีความรักดีๆ อยากมีสิ่งดีๆเข้ามานะแน่นอนแหละตรงนี้หนึ่งถ้วย แล้วมีหัวใจ มีคนอยากมอบหัวใจให้เราก็ได้นะคะทุกคน ถ้วยคือล้นออกมานี่คือความรักที่บริสุทธิ์ ตรงนี้หมอมินไม่รู้นะ Stay Optimistic เนี่ยนะคะ คุณไปอธิษฐานขอพรอะไร แต่ไพ่ใบนี้ท่านบอกว่าจงศรัทธา เดี๋ยวหมอขอขยายนิดนึงนะคะ ไม่ได้บอกว่าให้ศรัทธาหน้ามืดตามัวงมงายไม่ใช่ไม่เกี่ยวเลยนะคะ คือ แน่นอนล่ะค่ะให้ดึงพลังงานดีๆเข้ามาหาเรา เช่น ถ้าวันนี้เราเสียใจเราเจ็บปวดหรือสิ่งอย่างไม่ดี อย่าลืมนะคะ บางคนมีวาจาสิทธิ์ มีฤทธิ์ทางใจ ถ้าท่านใดที่ชอบปฏิบัติธรรมนี้คุณต้องบอกกับตัวเองบ่อยๆว่าเฮ้ยพรุ่งนี้มันต้องดีขึ้นไม่ว่าจะงานไม่ว่าจะอะไร ความรักเหมือนกันถ้าไม่ใช่ก็ต้องจบไป เพื่อให้เราได้เริ่มต้นกับสิ่งดีๆ เราจะดึงดูดพลังงานรักดีๆ สิ่งดีๆ ให้มาหาเรานะคะตรงนี้ นะคะ มีบางคนจะมาบอกรักคุณได้ด้วยนะคะมาดูใบต่อมานะคะทุกคน The Moon ชาวมีนลัคนามีน คนเกิดวันจันทร์ช่วงนี้อาจจะสับสนคิดมาก มีเรื่องซับซ้อนที่เราคิดนะคะตรงนี้นะคะ เราจะคิดมากนะคะมีเรื่องที่ให้เราสับสนก็ได้นะคะหรือความรักที่ผ่านมามันไม่ชัดเจนแปดดาบเป็นสภาวะที่เราอึดอัดทุกคนกดดันเราอึดอัดมากที่ผ่านมา ตรงนี้มาดูใบต่อมานะ สามเหรียญนะคะแน่นอนละค่ะความรักครั้งนี้มีคนดึงความสัมพันธ์เข้ามาก็ได้แต่ณตอนนี้สามเหรียญที่คุณยืนอยู่ตรงนี้คุณยืนอยู่คนเดียว คุณอาจจะมองอะไรคิดอะไรทบทวนอะไรหลายสิ่งหลายๆอย่าง ในเวลาที่ผ่านมาก็ได้นะ คะ โดยทำบาลานซ์ธนูลัคนาธนูหมอมินว่าคุณอาจจะมีความรักที่ต่างกันเช่นอายุ บางคนก็หน้าตาทางสังคมความคิดความอ่าน นะคะต่างศาสนาได้ด้วยนะคะยิ่งมันต่างกันวันเวลาก็ต่างกันได้ด้วยนะความคิดความอ่านก็ได้แต่ธรรมดานี่หมายถึงคุณอาจจะไปไปกลับกับใครบางคนมาหลายรอบจนคุณเริ่มรู้สึกว่าคุณพอแล้วอะไรที่มันมืดมน อะไรที่มันรู้สึกว่ามันคลุมเครือคุณไม่อยากอยู่ตรงนี้ คุณกำลังปรับสมดุลปรับ balance ให้กับตัวเองเรื่องอะไรก็ตามค่ะ ช่วงนี้มีเกณฑ์ได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างแล้วมันนำสิ่งที่ดีให้คุณ นะคะตรงนี้ สี่เหรียญ ความรักครั้งนี้อาจจะเป็นเรื่องคนบางคนที่กักความสัมพันธ์จะชัดเจนก็ไม่ชัดเจนเฉพาะฉันจะไปคุณก็วนกลับมาทำให้ฉันสับสน แต่บางคนยังกอดรัดความรู้สึกนี้อยู่นะคะ สองไม้เท้ารอสื่อสารรอติดต่อรอคุยรอเคลียร์บางคนเป็นความรักอยู่ทางไกลได้ด้วย นะคะตรงนี้นะหรือต่างชาตินะคะ The Devil มังกรลัคนามังกรเราไม่อยากอยู่ในวงโคจรสามเศร้านะคะทุกคนตรงนี้ นะคะตรงนี้มาดูกันแสงสว่างอยู่ตรงนี้ค่ะ ถ้าคุณกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงวันใหม่ย่อมดีกว่าวันที่ผ่านมานะ มาดูฝั่งเขากันบ้างค่ะ คนที่อยู่ในใจของคุณนะเขาเป็นยังไง ตัวตนเขาเป็นคนราศีอะไรธาตุอะไรคนใกล้หรือไกลลักษณะยังไงอาชีพอะไรประมาณนั้นที่หมอพูดเนี่ยคือหมอจะอ่าน เท่าที่ไพ่ออกมาเท่านั้นนะคะทุกคนนะ คะแล้วแต่พลังงานท่านใดจะวิ่งเข้ามาในค่ำคืนนี้ ห้าถ้วยค่ะทุกคน หมอพูดเลยตัวเขาก็เศร้า คุณเห็นห้าถ้วยไหมความรักที่มันจบไปเนี่ย ในเรื่องสามเศร้าหรืออะไรก็ตามที่เขาไม่ชัดเจน หรือบางอย่างที่เราตัดก็ได้นะ อย่าไปบอกว่าเขาตัดเรา เราตัดเขาก็ได้ เขาเศร้ามาก เขาก็เสียใจ นะคะ ที่เขาเห็นไหมตรงนี้มีคนจะจมน้ำแล้วเขายังหันหลังให้เหมือนเขาไม่ได้สนใจอะไรเลยตอนนี้ก้มหน้าเศร้าอยู่คนเดียว ทั้งที่ถ้วยก็มีคนมาหยิบยื่นให้นะตั้งอยู่ตรงนี้มีคนใหม่ๆเข้ามาจีบแมวแต่เขาไม่ได้สนใจใครทุกคนเขาเศร้าอยู่ มาดูต่อมา Knight of Swords อาจจะเป็นคนไกลหรือ Knight of Swords นี่ธาตุลมตุลกุมเมถุน อารมณ์เหวี่ยงวีนที่ผ่านมาเขาจะเป็นคนพูดตรงใส่คุณด้วย ไม่เคยยอมรับผิดนะคะคนนี้นะอีโก้หนักได้ด้วยนะ Queen ถือไม้เท้าถ้าเขาไปดีลกับใคร นะคะเขาไปดีลกับคนใกล้ตัวคนคุ้นเคยคนใกล้ตัวเพื่อนของเพื่อน เพื่อนของเพื่อนคนในสายงานภาค Queen ถือไม้เท้าแม่ไม้ก็ได้นะคะ พ่อไม้ก็ได้อะอันนี้ธาตุไฟแม่สิงหนู แปดไม้เท้าแม่หมอว่าเขาอยากคุยกับคุณ อยากพูดอยากคุยอยากสื่อสาร หนึ่งถ้วยเหมือนกัน หมอมินว่าเขาอยากได้รับการเริ่มต้นใหม่ แน่นอนล่ะค่ะ ที่ผ่านมาคนเราผิดพลาดได้ อันนี้หมอต้องพูดตรงนี้ก่อนนะคะว่า ผิดพลาดนี่คือทุกคนรู้ ครั้งแรกสองครั้งนี่คือการผิดพลาด นะคะผิดซ้ำ แต่ข้อ3ผิด3รอบ4รอบหรือมากกว่านั้น มันเป็นที่นิสัยนะคะทุกคนรู้ดี หมอมินว่าหัวใจที่ออกมาก่อนหน้านี้ เขารู้แล้วล่ะว่าเขารักคุณ คุณเป็นหนึ่งเดียว ดอกบัวที่อยู่ใต้เนี่ยค่ะ ใต้น้ำเนี่ยเห็นไหม ใต้ฐานตรงนี้แล้วก็มีดอกบัวที่ผุดขึ้นมา คุณเป็นความรัก ที่บริสุทธิ์ที่จริงใจที่เขาอยากยกหัวใจให้ คนเราจะรู้ค่าก็ต่อเมื่อได้สูญเสียสิ่งนั้นไป แล้วไม่ได้ความสำคัญตั้งแต่แรก หนึ่งดาบ เขาอยากเคลียร์คุณแล้วเขาอยากชัดเจนคุณ อะไรก็ตามที่คลุมเครือที่ผ่านมา ตอนนี้เขาจะเคลียร์ทุกอย่าง จบที่คุณหมอว่านะ ตัวตนเขา นะคะ10ดาบเหนื่อยกับความรัก ตอนนี้หนึ่งถ้าเขาไม่สบาย นะคะ หนึ่งถ้าเขาไม่สบายหรือทำให้คุณเหนื่อยหรืออะไรก็ตามที่เขาไปเจอหมอมินว่าเขาเหนื่อยแล้วเขาเสียใจละ นะปกติมันเป็น10ดาบแทงข้างหลัง ตอนนี้เขาได้รับผลอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วนะคะทุกคนThe Tower นะคะ ถ้าคนคนนั้น นะคะเขาไปดีลกับใครใหม่หมอว่าเขาพังแล้ว ใจพังความรู้สึกพัง แต่เนี่ยถ้าเป็นคุณเพิ่งเกิดหมอมินว่าเขาเสียใจมากที่ทำให้ความรักพังไป ตอนนี้เสียใจ อยากคุยกับคุณอยากชัดเจนคุณคือหนึ่งเดียวของหัวใจเขา The Emperor ขออภัยค่ะ The Tower เนี่ยดาวอังคารคนเกิดวันอังคารทำอาชีพอะไรได้บ้าง คุณเห็นไหมตึกพังเนี่ย อาชีพที่เกี่ยวกับอิฐหินปูนทราย วัสดุก่อสร้าง นักออกแบบก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ ตกแต่งบ้านได้ด้วยได้หมดค่ะ ทุบตึกทุบอะไรอย่างเงี้ย นะ10ดาบนี่เกี่ยวกับโรงเหล็กก็ได้นะคะทุกคน1ดาบพวกนี้อาชีพหมอแพทย์ได้ด้วยที่ถือดาบถือมีดนะ มาดูต่อมา King of Swords นะคนคนนี้ค่อนข้าง หนึ่งนะคะ ทั้งพูดตรงกับเราด้วยบางคนนะคะ หมอพูดไปเลยนะ มันไม่ใช่สามเศร้าอย่างเดียวหมอเห็นแล้วไพ่มันขึ้นมาตีประเด็น King of Swords The Tower นะคะแล้วแต่พลังงานใครจะขึ้นมานะหมออัปเดตคลิปทุกวัน อ่านใจพลังงานเขาทุกวัน บางทีพลังงานคุณอาจจะอยู่ตรงนี้ทุกวันได้ด้วยนะคะทุกวัน หมอก็ random มาเนาะสุ่มนะคะ บางคนทะเลาะกันเห็นไหมคะตึกพังความรู้สึกพังทะเลาะกันหนักมาก แล้วก็ตัดกันไปด้วยอารมณ์ณตอนนี้เขามาเศร้าอยู่คนเดียว ถ้าเป็นเรื่องนี้ด้วยนะ นะคะ มันไม่ใช่แต่เรื่องนี้บางคนเป็นเรื่องหึงหวงได้ด้วยเรื่องสามเศร้า และประเด็นที่สองไม่ใช่เรื่องสามเศร้านะมันเป็นเรื่องทะเลาะเลยเนี่ย นะทะเลาะอะไรก็ตามที่เป็นการทะเลาะแล้วตัดจบกันไป หมอพูดเลยว่าเขาเสียใจมาก การเสียใจทำให้เขาได้รู้ว่าคุณมีคุณค่าแค่ไหน หัวใจดวงเดียวเนี่ยที่เขาอยากมีคือคุณ นะคะหมอพูดเลยเขาเสียใจมาก สองดาบที่ผ่านมาเป็นเรื่องของเขาที่สับสนลังเลหรือสองดาบเป็นการปิดกั้น ปิดความรู้สึกมีกำแพง ปิดการสื่อสารได้ด้วย นะคะ ลังเลโลเลตอนนี้อยากคุยแล้วค่ะทุกคนอยากเคลียร์ไม่อยากอยู่ตรงนี้ละ นะคะ ความรักที่อาจจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดหรือไม่มีแต่เขาที่ดึงใครเข้ามาก็ตาม ตอนนี้เขาอยากชัดเจนกับคุณแล้วหนึ่งดาบ นะคะตรงนี้ทำให้พังอะไรหลายอย่างมาดูความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณบ้าง คนนี้ค่อนข้างพูดตรงพูดแรงด้วยนะคะ ที่ผ่านมาหรือเป็นเรื่องที่เขา พูดตรงตัดด้วยอารมณ์ก็ได้พอมีปัญหาแล้วมันก็ใช้อารมณ์นะ มาดูความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณบ้าง เขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจคุณนะคะ คนที่ห่างไปเนาะห่างไปเพราะเรื่องอะไรคุณเห็นแล้วเนาะ เขาคิดถึงคุณไหมนะคะ Emperor ราศีเมษลัคนาเมษ นะคนนี้ค่อนข้างอีโก้หนัก นะคะง้อคนไม่ค่อยเก่งตีกรอบให้ผู้อื่น นะคะ คนนี้เป็นใครบ้างถ้าเป็นคนไทยเราเป็นทหารตำรวจนายพลนายพันคนมีสีมีตำแหน่งได้ราชการได้ ถ้าเป็นเจ้าของกิจการก็มีหน้าที่การงานโตนะคะทุกคนได้อะไรมาด้วยความสามารถของเขาล้วนๆเลย แล้วอีกอย่างหนึ่ง Emperor ส่วนใหญ่เป็นต่างชาติได้ด้วยนะคะเด็กนักเรียนนอกเด็กนักเรียนอินเตอร์ได้ด้วย นะลูกครึ่งก็ได้ ความในใจของเขาเขาพยายามที่จะประคับประคองแล้วหมอมินว่าเขาอยากวนกลับมา อยากวนกลับมา คนที่มีอีโก้ อยากลดตัวนะคะต้องลดแล้วล่ะเขากลัวเสียคุณไปหมอว่าเขารู้แล้วเนี่ยล่องเรือนี่คืออยากไปกับคุณแต่คลื่นมันยังไม่นิ่งนะคะทุกคน ต้องรออะไรให้มันสงบหมอมินว่าเขาคิดการวนกลับมาเขากลัวนะเขากลัวคุณ สเตนคุณเป็นคนที่เห็นไหมคะ การที่ผู้หญิงหรือใครก็ตามที่โอบกอดสิงโต แปลว่าคนคนนี้เป็นคนที่อบอุ่น เป็นคนที่ขนาดสิงโตเขายังยอมศิโรราบ นะคะ แปลว่าคุณต้องมีความรักความอบอุ่นความจริงใจและปลอดภัยที่จะรักจริงๆ นะคะ เลข8บนหัวก็คือทุกคนก็รู้นะคะ Infinity ไม่รู้จบไม่รู้สิ้นแหละ แต่ที่จริงหมอจะพูดว่าการวนกลับมา แต่เขาเกรงคุณนะ เขาเกรงคุณนะ นะคะเขาบอกว่าคุณเข้มแข็งคุณเด็ดเดี่ยวคุณก็อยู่ได้ นี่แหละสิ่งที่เขากลัวคุณมากที่สุด กลัวคุณไม่เอา กลัวคุณแข็งใส่ และก็เกรงคุณด้วยอะนะคุณเป็นคนที่แตกต่างกับคนอื่น เขาอ่านใจคุณไม่ออก ตอนนี้นะคะ เขาอ่านใจคุณไม่ออก คุณลึกลับเหลือเกิน นะคะ เขาอยากคุยกับคุณนะคะทุกคน 8ไม้เท้าคือการสื่อสาร อยากพูด อยากคุย อยากกลับมาแล้วชัดเจน มีดปักลงแล้วนะเนี่ย ปักลงตรงนี้ แปลว่าชัดเจนละ ปักลงมงกุฎด้วย นะคะ คุณนี่แหละที่เขาอยากจะปักหลักและชัดเจนละ นะคะ อยากเคลียร์ อยากคุย นะคะ เขาส่องดูคุณ คุณสวย คุณดูดี คุณดูเด่น คุณแต่งตัวสวยดูดี มีเงินมีทอง มีความมั่นใจตัวเองมากขึ้น เขายิ่งเสียดายคุณมากขึ้น สี่ไม้เท้า คุณกับเขาอาจจะเป็นแฟน เป็นความรักที่มั่นคง ดูแลใส่ใจกันแล้วนะคะ หรือ คุณนี่แหละค่ะ คือความรักที่มั่นคงกับเขา The Magician คนเกิดวันพุธ คนคนนี้กำลังวางแผนที่จะวนกลับมาแล้วยอมคุณมากขึ้น อย่าลืมนะ สิงโตที่โอบกอดนี้ เขายอมคุณ เขาจะยอมลงให้คุณ นะคะ ก้าวไม้เท้า แน่นอนล่ะเขากลัว กลัวอะไร กลัวเสียคุณไป มาส่องคุณ คุณยิ่งสวย คุณดูหล่อ ดูดีขึ้น กลัวเสียคุณไป และที่ผ่านมาทำคุณเจ็บหนักไว้ด้วย นะคะ คิงถือไม้เท้าค่ะทุกคน คนคนนี้นะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู นะคะ คนคนนี้ทำงานเก่งนะ มีความสามารถเป็นคนแอคทีฟนะคะ หัวใจที่พันอยู่ตรงนี้แน่นอนล่ะค่ะ เขาอยากจะกลับมาเยียวยาหัวใจคุณ แต่อย่าลืมนะคะ บางอย่างที่มันเป็นแผลแล้ว แผลใจ มันเยียวยาลำบาก มันอยู่ที่ท่านผู้ชมแล้วกันนะคะ เขาอยากจะเป็นคนที่เยียวยาดูแลแผลใจคุณมาสมานแผลอะไรก็ตามที่เขาคิดนั่นแหละ เนี่ยคุณคือความมั่นคง นะคะ เขาเหงามากทุกคน หนึ่งถ้าเขาไม่มีปัญหาการเงินการทอง แปลว่าที่ผ่านมาเขาโดดเดี่ยวเขาเหงามาก ไม่มีคุณชีวิตครึ่งๆกลางๆเลย โดดเดี่ยวเหงา รู้แล้วล่ะว่าเขาต้องยอมคุณรักคุณมากขึ้น เขาจะลดอีโก้ลงแล้วยอมคุณทุกอย่าง เพื่อให้ได้คุณคืน นะคะ มาดูข้อความจากเขาถึงคุณนะคะ วันนี้เขาอยากบอกอะไรคุณ เขาบอกว่า1เขาไม่สบายไหม2เขาทำให้คุณเหนื่อยไหมที่ผ่านมา10ดาบ ตอนนี้สภาพเขาก็ล่อแร่นะคะทุกคน เขาบอกเขาอยากวนกลับมาคุณคือความรักความอบอุ่นความจริงใจที่ผ่านมาไม่ว่าเขาจะมีใครที่ไหนเยอะหมายถึงมีคนรายล้อมมีเงินมีทองมีอะไรก็ตามคนอื่นมัก เอาเปรียบเขาเสมอมีแต่คุณนั่นแหละที่จริงใจ เขาอยากวนกลับมานะคะทุกคนคุณสตรองมากเลยตอนนี้คุณเด็ดขาดมากเลยเขากินไม่ได้นอนไม่หลับเลย กินไม่ได้นอนไม่หลับนะเครียดมาก เครียดมากเลยเนี่ย ยิ่งตกดึกๆนะคะว่ายิ่งคิดเยอะเลยเนี่ยนอนไม่หลับเลย กลัวหลายสิ่งหลายอย่างกลัวเสียคุณไปคุณใจแข็งมากขึ้นกลัวทุกสิ่งอย่าง ไม่มีคุณเหมือนคนที่ขาดอะไรบางอย่างที่อยู่ไม่ได้นะคะ ห้าไม้เท้าเขาละทิ้งทุกอย่างละ นะคะ ความขัดแย้งความอะไรก็ตามเขายอมคุณละตอนนี้ยอมคุณมากขึ้นขอให้ได้คุณกลับมา ขอให้มีคุณ นะคะ อย่าปล่อยมือเข้าไปเลยมือใกล้จะตกแล้วนะคะตรงนี้ คุณเป็นคนที่ดีที่สุด เป็นความรักที่อบอุ่นเป็นความรักที่ดีงามหรือคุณอธิษฐานขอพรอะไรไว้ไหมคะพรที่คุณขอถึงเขาแล้วนะ ไม่ว่าจะอะไรก็ตามเขามองภาพแต่คุณ นะคะมีแต่คุณเท่านั้น นะคะก็เครียดมาก คุณเข้มแข็งมากเลยค่ะทุกคนคุณรักตัวเองมากขึ้น ยิ่งคุณนิ่งนะอันนี้นะคะหมอพูดเลยเขายิ่งทุกข์มากทุกข์มากเครียดมากอึดอัดทำอะไรไม่ได้ นะคะอยากคุยอยากสื่อสารเดอะซันคนเกิดวันอาทิตย์ เขาอยากวนกลับมาคุณเป็นรักที่อบอุ่นรักที่สดใสเป็นแสงสว่างนำทางให้เขา นะคะตรงนี้ เขาจะยอมคุณทุกอย่างถ้าขอให้ได้คุณกลับคืนมา ไพ่สำหรับนี้หมออ่านแบบนี้นะคะทุกคนขอบคุณมากมายสำหรับการติดตามและรับชมนะคะขอบคุณนะคะมีแต่สิ่งดีๆสวัสดีค่ะ